เก้า สิ่งที่คนโตแล้วเขาจะไม่ทำกัน หนึ่ง เลิกใส่ใจคนอื่น เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เราต้องแคร์ ในวันที่คุณไม่เหลือใคร คนนั้นเป็นใคร จงเห็นคุณค่าของคนคนนั้นให้ดี ก่อนที่อะไรจะสายเกินไปจนกลับคืนมาไม่ได้ สอง เลิกพยายามรักษาน้ำใจคนอื่น โดยเฉพาะกับคนที่ไม่ให้เกียรติคุณ เพราะการที่คุณจะรักษาน้ำใจคนที่ไม่เคยให้เกียรติคุณ มันเป็นการกระทำที่เปลืองเวลาชีวิตมากๆ สาม อย่าสนใจว่าใครจะพูดถึงเราในทางไหน เพราะมันก็เป็นเรื่องของเขา จะไปสนใจทำไม ไม่ว่าคุณจะทำดีสักแค่ไหน ถ้าเขาไม่ชอบหน้า ต่อให้ทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่ชอบ สี่ กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาที่ถาโถมเข้ามา ปัญหาคือสิ่งที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้ว คนเราทุกคนล้วนมีบททดสอบของชีวิตกันทั้งนั้น ห้า เลิกเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะเวลาเป็นสิ่งที่ย้อนกลับไปไม่ได้ ถ้าตอนนี้คุณกำลังฝืนทำอะไรที่ไม่ชอบอยู่ ถ้าเลิกได้ เวลาของคุณจะมีค่ามากขึ้น หก จงฟังให้มากกว่าพูด การที่เราผ่านโลกมามากนั้น ใช่ว่าเราจะเก่งไปทุกอย่าง และก็ไม่มีใครที่จะแย่ไปหมดทุกอย่างเหมือนกัน ดังนั้นจงตั้งใจฟังคนอื่นเขาบ้าง จะได้รู้อะไรใหม่ๆ เจ็ด จะทำอะไรต้องทำให้ถึงที่สุด อย่าทำทำเลิกเลิก เพราะถ้าวันนี้คุณไม่ทำให้สุด เมื่อไหร่จะไปถึงเส้นชัย โตๆกันแล้ว ทำอะไรก็ทุ่มให้สุดตัวไปเลย ให้ได้ความสำเร็จมาครอบครอง แปด อย่าเสียเวลานินทาใคร มันจะทำให้เสียพลังงานชีวิตเปล่าๆ เพราะการนินทาคนอื่น มันก็เหมือนเรามีปม ดังนั้นควรเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่า เก้า อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง มันจะทำให้เราอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัย การที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด มันเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะความรู้ไม่มีวันหมด